영원하기를 바래.
สวัสดีค่ะกับช่อง Make MYDIEW วันนี้จะมา reaction วง IZONE นะ ชอบเพลง IZONE มาก
ซึ่งน้องไอซีวอนก็คือเป็นผู้เข้าแข่งขันจากรายการ Produce สี่สิบแปด นะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็น Produce สี่สิบแปด เนี่ย ตอนแรกอะที่ดูแบบทีทรง teaser อะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่โดนน้องคนไหนตกจนไปเจอหน้าน้องคนนึง
น้องเยนาแล้วก็คือเห็นหน้าน้องเยนาก็คือเฮ้ยน้องคนนี้แบบจิ้มลิ้มน่ารักมาก ก็เลยเป็นเมนน้องเยนา แล้วทีเนี้ยก็คือแบบภาวนาบอกว่าเฮ้ยขอให้น้องเยนาแบบติดนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะเราแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าเออเชียร์เชียร์เชียร์แต่เราอะโหวตอะไรไม่ค่อยเป็นเลยเพราะว่าเราแบบงงเรื่องแบบว่าการโหวตมากๆเราก็แบบว่าเป็นแฟนคลับทางหน้าจอแล้วก็เชียร์อุ้ยน้องเยนาสู้ๆนะ
แล้วก็ยิ่งแบบไปรู้ว่าน้องเยนาเป็นน้องสาวของ ซองมินแล้วซึ่งเราบอกว่าซองมินคืออะไรปะเราเป็นเมนซองมินตอนวงโคเอสคูกับวงสปีดอะตั้งแต่สมัยที่ซองมินยังร้องเพลงอยู่อะก็เลยกรี๊ดแบบว่าโอ๊ย ยิ่งทำให้ตัวเองแบบว่าเชียร์เยนาขึ้นไปในอีกแบบหนักขึ้นไปอีกเชียร์ขึ้นไปอีกก็คือสุดท้ายผลสรุปคือน้องได้ติดเข้าวง IZONE ก็คือดีใจมากสำหรับวันนี้เรามาดู reaction เพลงใหม่ของ IZONE แล้วก็ไปดูความน่ารักของสาวๆกันเถอะทุกคน ดู โอ้ เป็นรถรถเลยอะโอ้ยอวกาศมาก โอ้ยน้องหนึ่ง เป็น ดี เอ็ม มา โอ้ โอ้ยสวยมาก ซากุระ น่ารัก น้องวอนน่ารักมาก โอ้ยแชวอนสวย โอ้ยอึนบีสวยมาก ท่าดูแบบ ฮิโตมิน่ารักเฮน่าโอ้ โอ้ น้องวอนน่ารักมากฮิโตมิน่ารักชอบฮิโตมิมากอ่ะโอ้ยมิจูน่ารัก อ้า จำชื่อน้องญี่ปุ่นไม่ได้อีกคนนึงติดอยู่ที่ปาก โอ้ยยายนาแรปแล้ว โอ้ วิแชวอนสวยมาก อืม วิชอบท่าแบบสลับเมื่อกี้มาก ตัวนี้สวยอ่ะ เอินบีคือ queen อ่ะคือแบบ queen มากอ่ะ โอ้ย น้องสวอนน่ารักมาก อุ้ย MV นี้แย่นาเด่นอยู่นะเนี่ย อุ้ยชอบนี่มาก Like Swan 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 เฮ้ยดีชอบก็เป็นมาก เฮ้ยน้องสวอนสวยอ่ะ อุ้ย MV คืออวกาศมากอ่ะชอบ โอ้ยชอบหมวกอันนี้น่ารักมาก วิซีนี้สวยมากมีทูสวยมาก เฮ้ยสวยอ่ะ เต้น โอ้แชร์บอลหืมเต้นหนักมาก ชอบ Swan Swan โอ้ยอยากดูเวอร์ชัน Live เลยอ่ะ ชุดสวยมาก อ่า ไอ้ Swan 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 โอ้ยอ่ะอยากเป็นหงส์เลยอ่ะ สครับสวยมาก อินวี โอ้ยชอบ วิชอบจริงๆชอบมากทุกคนจะบอกว่าชอบมากมากชอบมากมากคือชอบเพลงมากไม่ผิดหวังเลยเธอแบบเป็นเพลงที่รู้สึกว่าสานต่อจาก
It's my face อะ
แบบจากบั้มที่แล้วมากอ่ะคือชอบมากยิ่งท่อนแบบ Like Swan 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 แล้วก็แบบเป็นท่าแบบสัตว์หงส์อ่ะเฮ้ยชอบท่าเต้นคือหนักแบบหนักคือหนักแบบดีมากอ่ะดีจริงๆนะแล้วลายเต้นสวยมากอีกแล้วนี่บอกให้ว่า IZONE เป็นวงหนึ่งที่ลายเต้นสวยและคนเยอะแต่ไม่รกนะพอๆกับวงอื่นที่เราแบบติดตามมาเลยนะคือสวยมากแล้วคือน้องบอนยองคือแบบสวยมาก สวยมากๆคือแบบ หนูยังเด็กอยู่เลยลูกแต่แบบโอ้แข้งขายาวสวยมากแล้วชุดแบบว่าอลังการทุกชุดแล้วเพลงเป็นสไตล์แบบ อี ดี เอ็ม อ่ะคือแบบ ปังปังปังแบบว่าอู้ฟังแล้วก็แบบทุบอกตามแบบเต้นตามแบบเต้นตามเลยแบบเฮ้ยดีมากแล้วท่อนโอ้ยตอนนี้ท่อน Like Swan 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 คือโห เวียนหัวมากตอนนี้แบบ IZONE เป็นอีกวงหนึ่งที่ทำเพลงมาแต่ละอัลบั้มอะเราไม่เคยผิดหวังเลยชอบทุกเพลงอะที่เป็นเพลง title แล้วก็เพลงในอัลบั้มด้วยแล้วอีกคนนึงเป็นคนชอบไอเอ่อ IZONE ร้องเพลงสายญี่ปุ่นด้วยนะเวลาเพลงหลักแล้วก็มีเพลงหลักที่เป็นเวอร์ชันสายญี่ปุ่นว่าชอบฟังนี่คือชอบฟังสองภาษาและสองเวอร์ชันเลยอะชอบฟังสองเวอร์ชันเลยแบบมันดีมากส่วน MV นี่คือตอนแรกนึกถึงวงอูจูเลยนะคือเป็นสายอวกาศแต่ ชมพู pink แบบเทพธิดาพยากรณ์มากอะแต่งตัวแบบมีนาฬิกา hypnotize อะเขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้แล้วอะเออมี hypnotize ด้วยคือแบบ เฮ้ยเทพธิดาพยากรณ์มากบัมนี้คือเฮ้ยแต่มันดีมากนี่คือประทับใจแบบ เฮ้ยดีมากชอบมากไอจือวอนแบบลูก กลับมารอบนี้คือแบบดีจริงๆ คือจะบอกว่าเยนานี่คือได้ซีนแบบเยอะมากกว่าแต่ก่อนจะบอกให้แต่ก่อนเราเป็นเมนเยนาใช่ปะอัลบั้มแบบแต่ละอัลบั้มอะซีนน้องน้อยมากแล้วซีนบั้มนี้น้องแบบ ได้เยอะขึ้นก็เลยดีใจกับน้องด้วย ส่วนคนอื่นไม่ต้องพูดถึงเลยว่า สวยหมดทุกคนอีกแล้วบอกเลยว่าแบบดีทุกคนเลยตอนใช่ยองคือคือแบบเต้นแบบเก่งมากตอนฉากเต้นในน้ำอะเธอ สะพรึงนี่แบบเห็นปุ๊บแบบสะพรึงแบบ เฮ้ยลูกชายดีมากลูกเต้นดีมาก MV สวยทุกคนสวยลายเต้นดีแล้วก็เพลงคือโดนเราอีกแล้วไอไอจือวอนทุกโคทุกเพลงนี่คือไอจือวอนทุกเพลงคือโดนเราทุกเพลงอีกแล้วโดนตกอีกแล้วจ้าชอบมากจ้าทุกคนติดตามน้องๆด้วยนะไอจือวอนแต่วันนี้ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามช่องเราแล้ว contact ขึ้นด้านล่างเลยแล้วก็เราจะ reaction วงไหนอีกนะที่เราเป็นแฟนคลับแล้วก็เราเป็นแฟนเพลงอีกก็อย่าลืมติดตามชมนะทุกคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
너를 위해 춤을 춰. 우아하게.